สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้มาดูนะครับชุด โซ่สเตอร์นะครับ ของ เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i all new นะครับ ก็ จะเป็นของตาพระอาทิตย์นะเพื่อนๆจอมไทยนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูสเตอร์หน้ากันนะครับอันนี้สเตอร์หน้านะ อันนี้ สิบสี่ฟันนะครับสเตอร์หน้าสิบสี่ สเตอร์หลัง สเตอร์หลังสามหกนะครับสเตอร์หลังสามหกอ่า แล้วก็ โซ่นะครับอันนี้โซ่เป็น ข้อหนานะครับ สี่สองแปด เอช นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูนะว่า เป็นอย่างไงครับ ชิ้นงานเป็นยังไง อ่ามาดูนะเพื่อนๆอ่าก็จะมี ตาพระอาทิตย์อยู่ข้างบนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูสเตอร์หลังนะ ดูสเตอร์หลัง อันนี้ผมถ่ายมือเดียวนะมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะครับ รถผมนี่ ขี่มาได้ประมาณ หมื่นเจ็ด นะครับโซ่โซ่ยืดแล้วของเดิม นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าปกตินี่มันขี่กันได้ประมาณกิโลแต่ว่าของผมนี่หมื่นหมื่นเจ็ดผมไม่เคยหยอดน้ำมันอะไรเลยไงไม่ไม่ไม่ดูแลไม่เคยดูแลไม่เคยตั้งโซ่เลยอ่ะอันนี้ อ่ะดูนะครับ อ่าเบอร์สามหกนะเพื่อนๆ สามหกฟันนะครับ สวยงามนะสวยงาม อ่ะต่อมานะครับเป็น โซ่โซ่นะครับโซ่ อันนี้อะไรอ่ะร้อยร้อยแปด ข้อ แกะไงดี ขออนุญาตวางกล้องแป๊บนึง อ่ะนะครับ แกะ แกะออกมาเรียบร้อยนะครับอ่าแกะออกมาเรียบร้อย ภายในก็ จะเป็นโซ่นะครับอ่าเป็นโซ่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับ เป็นโซ่ แล้วก็ จะมีตัว นะครับ ล็อกนะครับ ตรงข้อต่อมาด้วยนะครับ อ่าเพื่อนๆนะครับ ส่วน ใครที่โซ่ยืดอะไรอย่างนี้นะ ฟันสเตอร์ หมดแล้วอะไรแบบนี้เราก็สมควรเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆนะ อย่าอย่ารอให้ มันเกิดอันตรายกับกับตัวเรานะอ่าก็ ดูแลรถเราด้วยนะครับ มัน ล้างโซ่นะครับ หยอดน้ำมันนะครับอ่าตามระยะนะครับ แล้วก็มันจะ ทำให้รถเราเนี่ย สามารถอยู่กับเราได้ไปนานนะอืมแบบว่าใช้งานได้ยาวนานนะครับอ่าจากที่ผม ใช้รถมาเนี่ยผมไม่ได้ไม่เคยดูแลเลยไงอืมมันก็เลยได้แค่หมื่นเจ็ดโลนะอืมเดี๋ยวผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า อ่าโซ่ตาพระอาทิตย์เนี่ยของผมเนี่ยจะวิ่งได้กี่โลถ้าผมดูแลนะอ่า นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีมีเท่านี้นะเพื่อนๆนะครับ ก็ถ้าหากชื่นชอบแล้วก็ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ